คุณจะสุ่มความสวยไหม
สุ่มความสวยเหรอ ฉันอยากสวยมาตั้งนานแล้ว งั้นฉันสุ่มเลยดีกว่า
เกิดข้อผิดพลาด ความสวยคุณยังไม่ปรากฏ
เอาแล้วฉันจะทำไงดี ช่างมันเถอะ เข้ากลุ่มดีกว่า ว้าว ทำไมทุกคนดูดีจัง
นี้โซเฟีย
มีไรหรอที่รัก
เราเลิกกันเถอะ
เอาทำไมล่ะ
ผมไม่ได้รักคุณแล้ว เฮ้ยผมพูดผิด ความจริงผมไม่เคยรักคุณเลย ที่ผมคบกับคุณ เพราะว่าคุณรวยไง ตอนนี้ผมมีเงินเยอะแล้ว ดังนั้นผมไม่ต้องการคุณแล้ว
ทำไมเธอทำกับเขาแบบนี้ล่ะ
นี่บอลเราว่านายพูดเลงไปปะวะ
ใช่
ก็ไม่ได้แรงไปนี่
มาพอดีเลย เราจะเพิ่มเพื่อนเข้ามาทุกคนว่าไง
ได้
ได้
แล้วโซเฟียล่ะ
โอเค
At N F D H U D H A M D I, D D S M K, Such Kumlo.
สวัสดีค่ะ พวกพี่ชื่ออะไรกันหรอคะ หนูชื่อกรีนนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ฉันชื่อขวัญ อายุ ยี่สิบสี่
เธอคงรู้จักฉันอยู่แล้ว ฉันชื่อเมลี่อายุ ยี่สิบสี่
ผมชื่อบอลนะครับสุดสวย อายุ ยี่สิบสี่ ครับ
หล่อมากสเปกเลย
ฉันชื่อโซเฟีย อายุ ยี่สิบสี่
ทำไมหน้าเก๋อย่างนี้อะ ไม่สวยเลย เรามาบอกความสวยกันเถอะ ฉันได้ เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
ฉันได้ แปดสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หนูได้ แปดสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ผมได้ เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฉันคงได้
ชานาง
ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์นี่เลย
เอาแล้วกรีนผู้แทรกทำไม
ไม่เป็นไรหรอก ใจถึง